สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระผู้มีวิชาเปลี่ยนหน้าได้ หลวงปู่โตหรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระเกจิที่ได้รับความนับถือเป็นอย่างมาก ทั้งจากสามัญชนคนธรรมดาไปจนถึงพระมหากษัตริย์ เพราะนอกจากท่านจะปฏิบัติดี ไม่อยากได้ลาภหรือยศใดๆแล้ว ท่านยังโดดเด่นด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม และยังเป็นผู้สร้างวัตถุมงคลอันทรงคุณค่าอย่างพระสมเด็จด้วย หลวงปู่โตเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรี เมื่อท่านอายุ สิบสาม ปีก็ได้บวชเรียนเป็นสามเณรว่ากันว่าก่อนที่เณรโตจะย้ายมาเรียนที่วัดระฆัง พระอาจารย์ที่วัดฝันว่ามีช้างเผือกเข้ามากินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านจนหมด ซึ่งความฝันนี้มีความหมายว่าจะมีเด็กที่มีปัญญาหลักแหลมมาฝากตัวเป็นศิษย์และเช้าวันนั้นเองก็มีผู้พาสามเณรโตเข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่าน และเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี สามเณรโตก็ได้รับโปรดเกล้าจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งให้เป็นนาคหลวง ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดตะไกจังหวัดพิษณุโลก เพราะเป็นบ้านเกิดมารดาของท่าน พระโตมักจะออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา เพื่อแสวงหาความรู้จนสำเร็จวิปัสสนาญาณกรรมฐานขั้นสูง ซึ่งเป็นผู้รู้แตกฉานในทุกด้าน ในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงแต่งตั้งพระมหาโตเป็นพระราชาคณะ แต่พระมหาโตก็ไม่ยอมรับยศ มีเรื่องเล่าว่าพระมหาโตออกธุดงค์หนีการรับยศไปนานหลายปี จนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เกิดนึกถึง จึงทรงมีรับสั่งให้เจ้าเมืองทั่วประเทศ ตามหาตัวพระมหาโตและให้ส่งกลับพระนคร พระมหาโตจึงได้ใช้วิชานารายณ์แปลงรูปเปลี่ยนแปลงใบหน้าเพื่อไม่ให้ใครจำได้ แต่แล้วก็มีพระรูปอื่นถูกจับตัวส่งไปที่พระนคร เพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพระมหาโต ท่านจึงได้ยอมกลับพระนครแต่โดยดี และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ อีกทั้งยังได้เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อตอนที่ท่านอายุ หกสิบสี่ ปี และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังอยู่นานถึง ยี่สิบ ปี จนถึงวันที่ท่านมรณภาพ เพื่อนๆเคยได้ยินตำนานอะไรเกี่ยวกับหลวงปู่โตมาบ้าง อย่าลืมเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้บทสวดมนต์ที่ช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต พี่เทมแนะนำหนังสือบทสวดพลิกชีวิตเลย เพราะเป็นหนังสือที่รวบรวมบทสวดดีๆ ทั้งบทสวดบูชาพระรัตนตรัย บทสวดพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี และคาถาเรียกโชคลาภอื่นๆอีกมากมาย กดที่ตะกร้าได้เลย